เห็ดตีนแกะก็ออกแล้วพี่น้อง บ่ได้มาหม่องนี้โดนแล้วจ้ะเห็ดตีนแกะหม่องนี้เคยมาเก็บอัน เคยมาเก็บนี่หลายหลายปีที่แล้ว ออกหลาย ปีนี้มันก็สิเก็บนี่แหละพี่น้อง ปกติเห็ดดำขาเหลืองก็ออกอยู่คือบ่ทันเห็นเนาะนี่เนาะเห็ดดำขาเหลือง เห็ดอันนี้รสชาติเขาจะเหมือนเนื้อไก่นะจ๊ะ เอาไป ผัด กะเพราเอาไปลาบจ้ะ อุ้ยลมลมมากว่าแม่นฝนสิตกสักทีพี่น้อง เห็นแต่เขาป่าไหม ว่าแต่เขาป่ามากก็สิตกห้ามกันละติฝน พอแล้วบ่ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว หมูหมูป่าอยู่เพิ่น จ้า เห็ดดำขาเหลืองออกแล้วพี่น้องป้าเนี่ย ไปป้าแหลกนั่นบ่ทันได้ออก ค่ะ โอ้ดอกงามอยู่เด้เนาะ อืมขาวอวบๆนั่นพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ได้สารพัดเห็ดได้เห็ดรวมแล้วมื้อนี้ อันนี้เห็ดดำขาเหลือง เอาไปหมกจ้ะ โอ้ยเบิ่งคักๆจังค่อยเห็นพี่น้องเพราะว่า ใบไม้หลาย จักหน่อยนี่ใบไม้ก็แฮ่งสิคุ้มหลายเด้บัดนี้ อืม ปาด นี่ขาอวบๆ แต่ว่า นี่ห่างๆแม่พี่น้องเขาบ่ทันได้ขึ้นมาว่าแต่ใด ปกติป้ายุเคยมาเก็บหม้องนี้อยู่ เขาสิเป็นแบบเป็นกอเป็นหยังนะแต่ว่าบ่แน่เขาอาจสิบ่เป็นกอ นี่ ผู้ดักขาอวบๆ พุ่นแล้วเข้าป่า เห็ดผึ่งทรายดอกนี่แม่พี่น้องโอ้ โอ้ เห็ดผึ่งทรายนี่เนาะจ้ะ นี่ ถึกน้ำเขาสิลื่นลื่นนี่พี่น้องนี่อัน เวลาเขาไปต้มเนาะ เขาจะ สีชมพูอ่อนๆเนาะจ้ะเห็ดอันนี้เวลาเขาไปต้มเขาสิเปลี่ยนสีเด้อจ้ะ บ่ต้องตกใจกินได้เด้อจ้ะนี่ เขาไปต้มน้ำหนึ่งก่อนเขาจะค่อยเอาไปทำอาหารเนาะจ้ะ เห็ดผึ่งทราย แต่ว่าอันนี้เฒ่าแล้วเนาะจ้ะ นี่ใยบัวเขาสิเป็นแบบนี้เด้อจ้ะ ใยบัว เขาบ่หนาดอก ฮะ บ่เห็ดเห็ดผึ่งทรายมันดอกใหญ่ก็เลยอันแม่นเนาะ เห็ดผึ่งทรายแม่พี่น้องพูดอะ ขาอวบอันนี้ อันนี้อันนั้นแล้ว โอ้ยอันซ่อนเห็ดผึ่งทรายหม่องนี้พี่น้องเอ้ย ทางไหน กำลังขึ้นก็มีจ้ะพี่น้องเห็ดผึ่งทราย พุ่น เป็นกออยู่นั่นเฒ่าแล้ว หลายหลายเห็ดผึ่งทรายป่านี่ แบบที่ว่า นั่นเลยแม่พี่น้องพูดอะ งามงามมีแต่อัน ดอกใหญ่ๆขาวอวบแต่ว่าเขาเขาบานมาละเฒ่ามาละ หลายคักอีหลี บาน สิแม่นอยู่ ป๊าด พี่น้อง มาป่านี่เห็ดผึ้งอัน นี่หลายหลายพี่น้องโอ้ยนี่ล่ะ คันแม่นมื้อวานเนาะ เอฟ ซี เพิ่นบ่ฟ้าวกลับเนาะเพิ่นมีเวลาเนาะสิพามาเก็บเห็ดผึ้ง น้อยป่านี่แหละนี่ เพราะว่าเก็บเห็ดอันนี้มันต้องใช้เวลาเพราะว่ามันดอกน้อยแล้วเราต้อง เบิ่งดีๆเบิ่งคักๆนะจ๊ะ
ตั้งสิบ่เอามันเห็นหน่อยๆสิ บ่เอาโอ้ยมองอยู่คืองาม
เอาไปแกงเห็ดรวมจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ มาพ้อเป็นหมู่ก็เลยเอาเก็บเอาจ้ะ ป๊าด แต่ว่าดอกใดที่ทากแทะแล้วสิบ่เอาเนาะจ้ะ
มาพ้อหมู่เห็ดผึ่งทรายพี่น้องเอ้ยเก็บอย่างมันเลยจ้ะพ้อหลายหลายแต่ว่าเขาส่วนมากเขาจะเฒ่าหมดแล้วเนาะจ้ะมื้อนี้ก็ได้เห็ดดำขาเหลืองเห็ดผึ่งทรายเห็ดผึ่งเกาลัดค่ะพี่น้องเห็ดผึ่งทรายนี่รสชาติเขาจะคล้ายๆเห็ดผึ้งเนยเด้อจ้ะเราจะเอาไปยำไปลาบไปแกงได้หมดละจ้ะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายเด้อจ้าเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามทุกๆคอมเมนต์เด้อจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้า